สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องไทเลยบอนสีอีกครั้งนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีจะนำเสนอบอนสีนอกตู้ที่เราเลี้ยงนะคะ มีชื่อว่าท้าวจันทชล ท้าวจันทชล วันนี้เราจะไม่บอกลักษณะที่มาของชื่อท้าวจันทชลนะคะ เพราะ เราอยากนำเสนอเพื่ออยากให้ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะคะ เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าท้าวจันทชลเนี่ยเป็นท้าวเมืองไหนอยู่ในตับอะไรค่ะ ผู้เลี้ยงไม่ทราบจริงๆก็สืบค้นในโซเชียลนะคะ ก็ยังไม่เจอข้อมูลว่าท้าวจันทชลคือใครนะคะ แต่เราก็รู้ว่า เป็นบอนสีที่ขึ้นต้นด้วยเท้าก็มีเท้าเยอะมากนะคะ แต่เท้าอื่นเรา ก็ พอจะหาข้อมูลได้ แต่ท้าวจันทชลเนี่ย หาไม่เจอค่ะ ท่านใดทราบนะคะ ผู้รู้นะคะ ถ้าทราบแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ให้ข้อมูลด้วยนะคะ ผู้เลี้ยงอยากทราบจริงๆค่ะ ว่าท้าวจันทชลคือใครนะคะ อยู่ในตับอะไรนะคะ ท้าวจันทชลนะคะ แต่ว่าในเมื่อเราไม่ทราบ ประวัติของชื่อ ท้าวจันทชลนะคะ เราก็มีบอนสีท้าวจันทชลนะคะ มาดูลักษณะของท้าวจันทชลแบบ ตัวเป็นๆเลยนะคะ ที่อยู่ในสวนของเรานะคะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ ท้าวจันทชลจะเป็นลักษณะบอนป้ายสีชมพูนะคะ กัดสีชมพู ลักษณะหูใบยาวฉีกถึงสะดือ เป็นบอนใบยาวนะคะ สะดือก็จะเป็นสีชมพู เส้นใบกระดูกใบ ก็ถ้าอยู่พื้นสีชมพูก็จะเป็นสีชมพู ถ้าเป็นอยู่พื้นสีเขียวก็จะเป็นสีเขียวบ้างนะคะ ดูเม็ดสีเนี่ยเป็นบอนใบยาวบิดพลิ้วปลายใบแหลม มาดูลองมาดูอีกใบหนึ่ง อันนี้น่าจะใบเก่าแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็จะกัด แล้วก็ป้าย ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูใบนี้ อันนี้กัดสีชมพูมาเลย นะคะ เห็นไหม เส้นใบกระดูกใบถ้าผ่านตรงพื้นสีเขียวเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ป้ายสีชมพูปลายใบแหลม ด้านหลังใบ นะคะเส้นใบกระดูกใบสีเขียวคอใบก็สีเขียวนะคะ รวมไปถึงก้านใบ ก้านใบก็สีเขียว อันนี้เป็นต้นใหม่ ต้นใหม่นะคะ เป็นหน่อใหม่ที่ขึ้นมาเขาก็ป้ายมาเลยนะคะ แต่ยังไม่กัดเยอะ มาดู หน่อใหม่ อันนี้เป็น กัดสีชมพูอ่อนๆมาแล้วนะคะ คือกัดมาแล้วนะคะ แล้วก็ป้ายมานิดๆนะคะ ว่าสังเกต กระถางของเรา ดินเริ่มเป็นสีดำแล้วนะคะ ก็คงจะเปลี่ยนดิน ถือโอกาสเปลี่ยนดินแล้วก็แยกหน่อไว้เลยนะคะ อันนี้ลักษณะบอนสีที่ชื่อว่าท้าวจันทชลนะคะ บอนป้ายสีชมพูกัดสีชมพูเป็นบอนใบยาวค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้เราไม่ได้ นำเสนอ ที่มาของชื่อท้าวจันทชลนะคะ เพราะว่าผู้เลี้ยงไม่ทราบจริงๆค่ะ ท่านใดทราบก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าเขาอยู่ตับไหน ท้าวจันทชลคือใครนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไทเลยบอนสี ช่องไทเลยบอนสีนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ